เส้นทางมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวเหนียวดอ <coughs>
แย่
แล้วนี่ ตัดไปให้ควาย
เออ ให้เขาเกี่ยวแกมาคุณเด้ก็มีไว้กล้วย
บ่เกี่ยว
ยักแล้วมาทาง
เอาปล่อยควายใส่วะ
เออให้มันกินตัวเองก็ได้ดอกเนาะ
กะเกี่ยวโลดแล้วก็หอบไปให้มันล่ะเนาะ
โอ้
จะไปตัดให้มันยากกันหยัง แนวไรนกเพิ่นปิดเสียงหรอบ่ มันกดสวิตช์ปิดหรือยังมันห้องอยู่กากกาก กดสวิตช์ปิดนะคะเนี่ยแม่นมีสามสิบสองเสียงห้องอยู่กากกากปิดให้แน่ปิดแล้วบ่
โหแนวไล่นกบ่นี่
มันสิเปิดอยู่
บ่
เปิดฟังเขาเปิดจังไดล่ะ
อ๋อนี่มันมีปุ่มมันสิดังเองมันค่ะมันปิดมันปิดแม่นบ่มันสิแอกแอกเองมันสามสิบสองเสียงตั้งแต่กับปั๊มปั๊มปั๊มก็จะปลาเอียงมาเก็บผักเอียน
นั่งเหรอ
มาเก็บผักขะแยงตกใจเบิดลงเสียงปืนก็มีเลย
เต้ปิดหรือบ่
ปิดเสียงมันบ่ เออเดี๋ยวมันก็ดังนั่นเด้
จักบาท
เท่าไดหอดลอยอยู่บ่ลอยกว่าบาทบ่ ลอยกว่าบาทมั้งหอดประวัติจำบ่ได้
เอาเงินร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท
อืม ไรนกพิราบเทิงหลังคากันยังวะ แม่ว่ามันแต่ว่ามันห้องได้ทั้งคืนต้องปิดไว้ได้หนวกหู ห้องอยู่กากกา ขนาดอยู่เฮือนนี่ได้ยินเลยนี่เปิดอยู่พี่
คือพ่อแต่นกบ่หันมากินข้าว
เขานี่มันบ่ค่อยกินปานใดพี่ไก่ยังหลาย
เฮ็ดให้แย่งกูออกแล้วบ่
หืมบ่แล้ว
อืม
ว่าก็เห็นอยู่ดอกก็วนจงไว้ข้างๆน้อยๆนึงบ่ใหญ่ดอก
โอ้มีหอหนูด้วยเป้ ฮะ หนูก็มีเลยนี่
มีแล้ว
หนูอยู่ในโพดน่ะสิ
แจ้นั่นก็ฟังฟังโพ่นข้างนั่นก็เว้นเว้นไว้ก่อนอย่ามันตกโลมนี่ฟังทั้งพี่ หอมโพ่นเลยแหละก็เสียว <laughs> นกงูก็ปิดเสียงเด้อ เกี่ยวข้าวแล้วจ้า ยายสีดาไปเดินดู นี่แล้วนี่ก็ให้เราจงไว้ก็ได้ เสียวมันโลมนี่ อ้อมอ้อมโพ่นนะ อ้อมโพ่นแล้วนี่นะไม่ต้องเข้าก็ได้ เสียวมันตกโลมเมียน อ้อมอ้อมโพ่นเวียนไว้ก็ได้ แม่นลงหรอบ่ <laughs> ยาวา ถือบ่ แต่บักหอย แพ้ขาด <laughs> เมื่อวานเดี๋ยวปลาซิวอยู่กำ โอ้โอ้โอ้เอาไปนะ เป็นยังก็สลิง
เขาออกอยู่บ่ท่าน ออกยังปิด
รถใส่ล่ะ กัน
เออดึงออกมามัดผีเลย
กันยังว่าบ่มีรถ <laughs> รถบ่ทันมา รถใส่ล่ะบ่มีรถ รถปิกอัพเพื่อนมันบ่ค่อยดี สลิงขาดบ่ เขาหลีนก มันหลีดีก็เลยบ่กิน หมองงามๆมันก็หมากดีเลยนี่รถตกได้นี่รถลบหลุมตก รถมอไซค์รถนม
โอ้สลิง
ลบหลุมนี่ตีราคาปางงางลงเลย จะแม่นมิตรแนวให้เปลี่ยน <laughs> เป็นหยัง
ได้ล่ะ ฮะ กินพวกเดียว ไหน
นั่นมันขนาดเลยสิ
ของข้า
เออไปถอดไปถอดให้มันขนาดนั้นเลย
เป็นหยังสลิงขาด
มันขาด
คือขาด มันให้เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างตัวนี้ก่อนลงงาน <laughs> ก่อนสิเกี่ยวกับตกล่างวะ เกี่ยวกับสลิงขาด เพิ่นให้เปลี่ยนอะไรใหม่ทุกอย่างก่อนสิลงงานพุ่นละ <laughs> ก่อนสิลงทำงานเปลี่ยนอะไรให้หมด เปลี่ยนใหม่ให้หมด <laughs>